สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับฟินฟินซีรีส์ค่ะ คลิปนี้จะมาสปอยซีรีส์จีนค่ะ เรื่องกลลวงรัก CEO ค่ะ จะเป็น EP ที่ 17 กับ EP ที่ 18 นางเอกค่ะเข้าบ้านไปและกำลังหาทะเบียนสมรสอยู่ พระเอกก็กลับมาที่บ้านพอดี เห็นว่ามีคนเมามาป้วนเปี้ยนอยู่แถวหน้าบ้าน เขาก็เลยทิ้งของแล้วก็รีบวิ่งมาดูกำลังจะชกคนเมา แล้วก็ถามว่ามาทำอะไรตรงนี้ คนเมาก็เลยแถไปว่าเขาแค่มาหาห้องน้ำขอโทษด้วย พระเอกก็เข้ามาหานางเอก แล้วก็ถามว่าจะเอาทะเบียนสมรสไปทำอะไร นางเอกไม่ตอบ เธอยื่นเอกสารหย่าให้พระเอก แล้วก็ว่า นายสบายใจได้ ฉันจะไม่เอาเงินนายแม้แต่บาทเดียว พระเอกก็ขยำเอกสารทิ้ง แล้วก็ว่าฉันจะไม่หย่านางเอกลุกขึ้นก่อนที่จะออกไปก็บอกกับพระเอกว่า เธอหาทนายความเพื่อมาช่วยพ่อของเธอ พระเอกก็เลยถามว่าเพราะอะไร นางเอกก็เลยว่าเธอมีเหตุผลของเธอ พระเอกคดีนี้ต่อให้สู้จนหมดเนื้อหมดตัว ก็ไม่มีทางชนะ นางเอกมันก็เรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับนาย ตัดมาที่ประชุมพระเอกก็บอกว่าเขายกฟ้องพ่อของนางเอก จนในที่ประชุมไม่พอใจ โดยเฉพาะประธานเจียน พระเอกก็เลยว่าเขาจะส่งคนไปทำลายของเลียนแบบให้หมด ประธานเจียนก็เลยว่า เย่จงเจีย นายเสียสติไปแล้ว แล้วประธานเจียนก็โทรศัพท์ไปบอกให้ใครคนหนึ่งโอนหุ้นที่เธอถือแทนพระเอก โอนมาเป็นชื่อของเธอทั้งหมด 3 อาทิตย์ต่อมาประธานปายก็คิดถึงเรื่องที่เธอเคยคุยกับพ่อของนางเอกว่าเมื่อ 10 ปีก่อนเธอเป็นคนรักของเย่เฉียนหลี่ พ่อของพระเอก ชีวิตเธอดีมาก มีเงินทองไม่ขาดมือ แต่เสียอย่างเดียวก็คือพ่อของพระเอกแก่กว่ามาก และพอดีว่าได้มาเจอกับพ่อของนางเอกที่เป็นผู้ชายเจ้าชู้ เธอก็เลยแค่อยากเล่นสนุกสนุกชั่วคราว ถ้าไม่อย่างนั้นคิดหรือว่าคนอย่างเธอจะมาคบกับคนจนๆ อย่างพ่อของนางเอก พ่อของนางเอกก็เลยว่า แต่เธอก็มีลูกกับฉันนะ ประธานป่ายก็เลยว่า เธอก็แค่อยากใช้เรื่องการมีลูกเป็นข้ออ้างแต่งงานกับพ่อของพระเอกก็เท่านั้น แต่ใครจะคิดว่าเขาจะขอเลิกกับเธอ แล้วก็ไปรับประธานเจียนมาเป็นลูกเลี้ยง แต่ไม่ยอมรับลูกที่เกิดกับเธอมาเป็นลูก วันนั้นที่ฉันขับรถชนภรรยาดวงซวยของคุณ ก็เพราะว่ารีบที่จะไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเลยไปปรึกษาเย่เฉียนหลี่ แต่คิดไม่ถึงว่าเขาจะวางแผนให้ฉันแต่งงานกับคุณ จะได้ปิดคดีโดยง่ายและเพื่อจะได้สลัดฉันทิ้ง แล้วยังไปตามหาลูกของตนเองจนเจอ ประธานปายจึงแค้นครอบครัวของพระเอกมาก วันต่อมานางเอกก็นัดพ่อเพื่อมาคุยเรื่องคดี แต่พ่อของนางเอกบอกว่า เย่จงเจียถอนฟ้องเขาแล้ว พ่อดีใจมากแต่มันกลับทำให้นางเอกคิดหนัก นางเอกก็เลยกลับมาที่บ้านของพระเอก เธอหยิบเอาแหวนแต่งงานมาใส่ ตัดมาที่พระเอก เพื่อนก็ว่าที่เขาถอนฟ้องพ่อของนางเอกทำให้หุ้นส่วนไม่พอใจ รวมถึงประธานเจียนด้วย นายทำแบบนี้มันคุ้มแล้วเหรอ แล้วนางเอกก็โทรศัพท์มาหาพระเอกว่า นายบ้าไปแล้ว นายปล่อยพ่อฉันไปแบบนี้ พวกกรรมการจะต้องไม่ปล่อยนายแน่ พวกเราจะหย่ากันอยู่แล้ว ทำไมนายยังจะต้องทำเพื่อฉันด้วย พระเอกใครว่าเราจะหย่ากัน ฉันยังไม่ได้ตกลงเลยนะ ฉันเมื่อแต่งงานแล้วก็คือชั่วชีวิต นางเอกก็เลยว่าทำไมโง่แบบนี้ พระเอกก็ถามว่าเธออยู่ที่ไหน แล้วเขาก็รีบไปหานางเอก พระเอกมาที่บ้านพอเห็นนางเอกก็ดีใจ แต่พอเห็นนางเอกเศร้าก็เลยถามว่าเป็นอะไร นางเอกก็เลยบอกว่าทำไมเขาจะต้องดีกับเธอด้วย เพราะว่าจะหย่ากันอยู่แล้ว และเธอก็เกลียดการเป็นหนี้บุญคุณที่สุด พระเอกก็เลยว่าที่ฉันดีกับเธอ เป็นเพราะว่าฉันชอบเธอ ไม่ว่าเธอจะทำอะไร ฉันจะปกป้องให้ดีที่สุด เธอไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรทั้งนั้น นางเอกก็เลยว่าจะไม่ให้รู้สึกได้ยังไง ตั้งแต่ที่แม่จากไป คนที่ดีกับฉันมากที่สุดก็มีแต่นาย จะไม่ให้แคร์ได้ยังไงกัน พระเอกก็เลยว่าเขาแค่อยากเห็นนางเอกมีความสุขก็แค่นั้น แล้วก็เอามือเช็ดน้ำตาให้นางเอก แล้วก็ว่าอย่าร้องไห้เลยนะ พร้อมกับเอามือลูบผมนางเอกเบาๆ นางเอกก็เลยถามว่าทำไมนายไม่บอกฉันเรื่องที่นายทิ้งฉันไปตอนเป็นเด็ก พระเอกฉันผิดเองที่ช่วยเธอไม่ได้ เธอจะให้อภัยฉันได้ไหม นางเอกก็ดึงพระเอกเข้ามาจูบ แล้วก็ถามว่านายล่ะให้อภัยฉันได้ไหม พระเอกก็จูบนางเอกแทนคำตอบ แล้วทั้งสองคนก็จบลงด้วยการอุ่นเตียง วันต่อมาพระเอกก็แก้ปัญหาโดยการให้เอาสินค้าเก่ามาแลกสินค้าใหม่ที่ได้คุณภาพ ตัดมาที่ห้องประชุมประธานป่ายก็ต่อว่าพระเอกว่า ไหนคุณให้สัญญาว่าจะจัดการเรื่องของเลียนแบบให้สิ้นซาก แล้วทำไมตอนนี้ยังมีของเลียนแบบอยู่เกลื่อนตลาดอีก พระเอกก็เลยว่าของเลียนแบบทั้งหมดเขาเป็นคนทำลายทิ้งกับมือ ตามหลักการแล้วน่าจะไม่มีปัญหานี้อีก นอกเสียจากว่าจะมีคนขนสินค้าลอกเลียนแบบออกไปก่อนหน้าที่จะมีการถูกทำลายทิ้ง ประธานเย่ก็เริ่มหายใจติดขัด ประธานเจียนก็เลยว่า คิดว่าประธานเย่น่าจะพอรู้ตัวคนทำแล้ว ถึงได้ยืนยันขนาดนี้ พระเอกก็เลยว่าเขาขอเวลาอีกหน่อย ต้องหาตัวคนทำได้แน่ ประธานปายก็เลยว่า งั้นพวกเราจะรอ หวังว่าจะจับผู้บงการอยู่เบื้องหลังมาได้ ค่ะ เรื่องราวก็มาจบลงตรงนี้ ใครที่ดูแล้วชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย